19 ข้อที่ภรรยาอยากได้จากสามี สำหรับภรรยาคุณคือสามีที่รักของเธออยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ภรรยารักยิ่งขึ้น ต้องมีคุณสมบัติต่อไปนี้ด้วยค่ะ 1. สามีซึ่งเป็นเพื่อนที่ดี 2. สามีซึ่งพูดคุยกับภรรยาได้ตลอดเวลา 3. สามีซึ่งซื่อสัตย์ต่อภรรยา 4. สามีซึ่งให้ความสนใจในภรรยา ฟังปฏิบัติและแสดงให้ภรรยาเห็นว่า คุณใส่ใจในสิ่งที่เธอพูดและทำเสมอ 5. สามีซึ่งแสดงให้ภรรยาเห็นว่าคุณรักเธอ ด้วยการช่วยเลี้ยงลูก 6. สามีซึ่งเข้าใจในจุดยืนที่ภรรยามี โดยไม่ได้คิดว่านั่นคือความแตกต่างที่ยากจะยอมรับได้ 7. สามีซึ่งฟัง ให้ความสะดวกสบาย ให้ความรักให้ความชื่นชมและปกป้องภรรยา 8. สามีซึ่งแสดงให้เห็นว่า คุณรักภรรยาด้วยการให้เธอมีเวลาอิสระของตัวเองด้วย 9. สามีซึ่งประสบความสำเร็จด้วยการไม่เห็นแก่ตัว 10. สามีซึ่งแสดงให้ลูกเห็นว่า พ่อรักและพร้อมปกป้องแม่เสมอ 11. สามีซึ่งเต็มใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อภรรยา 12. สามีซึ่งพร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์ในชีวิตกับภรรยา ทั้งในเรื่องที่เธอสนใจ 13. สามีซึ่งกระตือรือร้น ที่จะรู้ว่าอะไรที่ทำให้ภรรยาเป็นที่รักของคุณเช่นนี้ 14. สามีซึ่งไม่ตำหนิภรรยาด้วยการหัวเราะใส่ 15. สามีซึ่งให้ของขวัญ และให้กำลังใจเมื่อภรรยาทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบ 16. สามีซึ่งบอกภรรยาว่าคุณรักเธอทุกลมหายใจ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้คุณไม่รักเธอไม่ได้ 17. สามีซึ่งละหมาดขอดุอาจากอัลเลาะห์ว่า ขอให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและภรรยามั่นคงนิรันดร์ 18. สามีซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันก็ให้เกียรติภรรยาในทุกโอกาสเสมอ 19. สามีซึ่งนำหลักคำสอนของศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งหมดนี้มีสิ่งตอบแทนคือความรักของภรรยาที่มอบให้คุณทั้งหัวใจค่ะ เนื้อหาบทความคำสอนอิสลาม อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าสามีทุกคนทำได้ทั้งหมดที่ว่ามานี้ คงจะไม่มีภรรยาคนไหนที่จะไม่รักและเคารพคุณอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้สามีทุกคนทำได้นะคะ อามีน